สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนมะขามหวานอีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีมะขามหวาน2สายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์สีชมพูกับพันธุ์ขันตี เป็นพันธุ์ที่รสชาติดีอร่อยนะครับ เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีมะขามหวานประมาณ100กว่าต้น100นิดๆนะครับ อายุ 8 ปี ตอนนี้มะขามหวานก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ก็เก็บมะขามหวานขายต่อได้เลยนะครับ สวนมะขามหวานมีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ 7 ไร่ 1 งานกับอีก 8 ตารางวานะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 120,000 บาท ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ค่าโอนค่าภาษี เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดด้วยนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะครับ ตอนนี้เป็นถนนหินลูกรังนะครับ เป็นถนนหินลูกรังที่ดี ฝนตกมาก็ไม่เละนะครับ รถเก๋งวิ่งได้อย่างสบาย ต่อไปถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ อยู่ไม่ไกลจากชุมชนหมู่บ้านช้างตะลูดก็ประมาณ 2 กิโล แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข 2275 เข้ามาประมาณ 3 กิโลนะครับ ส่วนเซเว่นช้างตะลูดก็ 3.5 กิโลนะครับ ด้านหน้าสวนมะขามหวานของเราติดถนนสาธารณะยาวๆเลยนะครับ ความยาวติดถนนอยู่ที่ 158 เมตรนะครับ หันหน้ามาทางทิศใต้ หันหน้ารับลมนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนมะขามหวานนะครับ ด้านขวาความยาวลึกอยู่ที่ 115 เมตร ส่วนด้านหลังกว้างอยู่ที่ 35 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ยาวลึกอยู่ที่ 259 เมตร เราเดินไปชมฝั่งทางด้านซ้ายกันนะครับ แล้วจะพาทุกคนเดินเข้าไปชมภายในสวนมะขามหวานกันนะครับ มะขามหวานอายุ 8 ปีนะครับ ต้นอายุ 8 ปี ต้นก็ยังสาวๆนะครับ เก็บผลผลิตยาวๆได้อีกหลายสิบปีเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็เป็นของเรานะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เจ้าของเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวโพดไป ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ทางด้านหน้าติดถนนยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ แนวเขตแดนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ก็จะเป็นแนวคันดินที่มีกอหญ้านะครับ ยาวลงไปทางด้านหลังเลยนะครับ จากสวนมะขามหวานของเรานะครับ ไปที่ตลาดหล่มสักก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 32 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 26 กิโลนะครับ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ 55 กิโล ภูทับเบิก 71 กิโล ภูทับเบิก 71 กิโล ส่วนกรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 343 กิโลนะครับ มะขามหวานดกๆเลยนะครับ ต้น ใหญ่ๆ ใบเขียวๆสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดิน รอบสวนมะขามหวานเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของสวนมะขามนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนัดชมสวนมะขามหวานได้ทุกวันเลยนะครับ ต้นใหญ่ๆงามๆเลยนะครับ ให้ทุกคนมาดูวิวภูเขาก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ภูเขาล้อมรอบของแปลงที่ดินของเราเป็นวงกลมเลยนะครับ เราก็จะมองเห็นอยู่ตรงนี้ผ่านเลนส์กล้องก็จะมัวๆนะครับ แต่ตรงนี้ชัดเจนนะครับ พื้นที่แถบนี้ก็จะเป็นภูเขาเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เป็นภูเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ต้นไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าอีกมากมายเลยนะครับ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการอยากจะอยู่เงียบๆสงบๆบ้านสวนทำการเกษตรก็ขอแนะนำสวนมะขามหวานสวนนี้นะครับ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นอากาศดีมากๆนะครับ พาทุกคนเดินเข้าไปชมภายในสวนมะขามหวานของเราต่อนะครับ ลูกดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนเส้นหลักเข้ามาประมาณ 3 กิโลนะครับ เป็นถนนเส้นหลักหมายเลข 2275 นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งไป ในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เขาค้อ ภูทับเบิก หล่มสักนะครับ ตลาดหล่มสัก วิ่งมาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ เป็นถนนเส้นหลักวิ่งออกไปได้หลายเส้นทางเลยนะครับ ต้นมะขามหวานลูกดกๆเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงด้านหลังแล้วนะครับ ซื้อสวนมะขามหวานไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มาอยู่มาดูแลก็ให้คนเช่าก็ได้นะครับ ตอนนี้มีคนมาหาซื้อหา สวนมะขามหวานเยอะแยะเลยนะครับ มาหาซื้อผลผลิตนะครับ ไปขายที่ตลาด ตอนนี้มะขามหวานก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต เราก็ขายสวนมะขามหวานก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ได้กำไรแน่นอน ตอนนี้เราก็ขายมะขามหวานไปนะครับ มะขามหวานเต็มต้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสวนมะขามหวาน ก็เข้ามาดูได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามนัดชมสวนมะขามหวานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หมายเลขนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ